สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ทางรายการก็อยู่ในช่วงของการนำเสนอบทบาทของนักศึกษาปปรรุ่น ยี่สิบสี่ ของสถาบันพระปกเกล้านะครับ นั้นประเด็นของ รุ่นปปรรุ่น ยี่สิบสี่ หัวข้อใหญ่จะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำเมื่อพูดถึงความเหลื่อมล้ำแน่นอนนะครับ ก็มันมีด้วยกันหลากมิติ ก็วันนี้ ประเด็นที่จะนำเสนอความเหลื่อมล้ำนะครับก็เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของการเข้าถึง สาธารณูปโภคภาครัฐกรณีตำบลบึงนครจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งแขกรับเชิญในวันนี้ก็ได้แก่คุณสมเกียรติ กอไพศาลแล้วก็คุณทศานุชธรรมโชติซึ่ง ทั้งสองท่านก็เป็นนักศึกษาปปรรุ่นสี่วันนี้เป็น คิวของบ้านราชวิถีนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพอพูดถึงการเข้าถึงโดยเฉพาะในเรื่องของสาธารณูปโภคแน่นอนว่าพอพูดถึงสาสาสาธารณูปโภคก็ได้แก่น้ำกับแล้วก็ไฟฟ้า
ไฟฟ้าประปา
ก็เป็นพื้นฐานซึ่ง
ค่ะ ถนนหนทาง
ทุกที่ควรจะมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
นั้นประเด็นเนี่ยแต่ว่าถ้าบางที่บางจุดหรือบางแอเรียไม่มีเนี่ยก็แสดงว่า สร้างความแตกต่างในการเข้าถึงโอกาส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประเด็นที่น่าสนใจว่าวันนี้ทำไมกลุ่มบ้านราชวิถีจึงสนใจมาศึกษากรณีของ สาธารณูปโภคโดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้า ไม่ทราบมีที่ไปที่มาไหมครับที่เลือกประเด็นนี้เกิดขึ้นมา
ครับก็ ตัวผมเองเนี่ยนะครับเป็นคนประจวบคีรีขันธ์ฮะนะฮะ
ครับ อ๋อเป็นคนพื้นที่เลย
คน
คน
ครับ
พื้นที่
พื้นที่แต่ว่าอยู่คนละอำเภอนะฮะ
ครับครับ
อำเภอที่ว่า มีปัญหาเนี่ยคืออำเภอหัวหิน
อืม
ตำบลบึงนครนะครับ ซึ่งจริงๆตำบลเนี่ยห่างจากตัวหัวหินเนี่ยแค่ยี่สิบกิโลเอง
โอ้ใกล้มากเลย
ใกล้มากฮะจริงๆหัวหินเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกนะฮะนะฮะ
<laughs> ครับครับ
คนทั่วโลกไม่มีใครไม่รู้จัก
ครับ
แต่ห่างไปแค่ยี่สิบกิโล
ครับ
ปรากฏว่าตำบลบึงนครแห่งนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่มีไฟฟ้าใช้ทั้งตำบล
อืม
ซึ่งตำบลที่ติดต่อกันเนี่ยนะฮะสองตำบลของปรานบุรีนะฮะเขาเจ้าแล้วก็หนองแต้มมีไฟฟ้าใช้
ครับ ครับ
และอีกสองตำบลของหัวหินนะฮะ หนองพับแล้วก็ห้วยสัตว์ใหญ่ก็มีไฟฟ้าใช้
ก็มีค่ะใช่
ครับ
เหมือนกับล้อมรอบ ทุกตำบลเนี่ยมีไฟฟ้าหมด
ค่ะ
เป็นเป็นไข่แดงอยู่บึงนคร
เป็นไข่แดง
เฉพาะบึงนครนะฮะ
ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
ใช่อะค่ะ
ณปัจจุบันก็ไม่มี
ณปัจจุบันก็ไม่มีฮะ
มันมีที่ที่ไปที่มายังไงครับทำไมไข่แดงนี้จึงไม่มีไฟฟ้าใช้
<chuckles> ต้องขออนุญาตเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราสนใจเนื่องจากพอคุณสมเกียรติท่านเป็นคนพื้นที่นะคะที่ประจวบที่หัวหินท่านก็บอกว่าเราในฐานะนักศึกษาปปรรุ่นยี่สิบสี่เนี่ย
ครับ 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 ครับ
เมื่อศึกษาความเหลื่อมล้ำเนี่ยเราควรจะศึกษาอะไรที่มันเห็นที่เราเห็นปัญหาอยู่นะคะซึ่งอาจารย์ก็มอบโจทย์ว่าไปดูซิว่าประชาชนมีความเหลื่อมล้ำอะไรเราเราควรที่จะไป
อืม ครับ
ขจัดปัดเป่าให้เขาได้บ้างเราก็มองว่าเอ๊ะพี่สมเกียรตินำเสนอว่าเอ๊ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่บอกเมื่อสักครู่นะที่นำเรียนว่าบึงนครเนี่ยประกอบด้วยสิบสองหมู่บ้านนะคะ
ครับครับ ครับ ครับ อืม
แล้วเขาอยู่กันมาไม่ใช่ปีสองปีนะคะ
ครับ
เขาอยู่กันมาหกสิบกว่าปี
อ๋อ
มานานมากแล้วเขาครอบครองที่ตรงนี้มาเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อบ้านเมืองมันเรื่องการเอ่อเรียกว่าการจัดสรรทรัพยากรทางสังคมเนี่ย
ครับ
เรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐานพวกนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เอ่อเกิดยากเกินที่จะได้เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยสองห้าหกศูนย์เองปัจจุบันก็กำหนดว่ามาตราห้าสิบหกบอกแล้วว่า
อืม ครับ ครับ ครับ
รัฐจะต้องจัดสรรนะคะสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนเสมอหน้าเท่ากัน
อืม ครับ
เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
อืม
ทีนี้เราก็มามองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจริงๆแล้วเขาที่เขาไม่ได้รับเพราะอะไร
ครับ
มันก็มานั่งดูกันแล้วเนี่ยปัญหาที่เขาไม่ได้รับมันไม่ใช่เป็นปัญหาเล็กๆเป็นปัญหาเรื่องนี้เมื่อรัฐธรรมนูญเองบอกว่าควรจะต้องมีถูกไหมคะแต่ว่าเขาไม่ได้รับเนี่ยแล้วเขาก็มีการเรียกว่าพอไม่ได้เนี่ยไม่ใช่เขาอยู่เฉยนะคะ
ครับ อืมอืม ครับ ครับ
เขามี social movement คือเขาเองก็ออกไปเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้อง
ครับ ครับ
กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะเช่นจริงๆเป็นระดับของบึงนครนี่มีอบต.ด้วยนะคะ
ที่เกี่ยวข้อง
ครับใช่ฮะ
ครับ
มีอบต.หมายความว่าทั้งอบต.นะคะมีมีวัดสอง สองแห่งนะคะมีสำนักสงฆ์หกเจ็ดแห่ง
รพสตแล้วก็ต้องมี
โรงเรียน นะคะมีโรงเรียนเด็กเล็กโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมต้นนะคะ
ครับ ครับ
สาธารณสุขก็มีห้องพยาบาลมีอะไรเขาเรียกอะไรอนามัยเนี่ยค่ะ
รพสต โรงพยาบาลสุขภาพตำบล
ค่ะ โรงพยาบาลสุขภาพตำบล
ใช่ฮะ
ไอ้เท่ากับที่เอ่ยมาทั้งหมดนี่คือไม่มีไฟใช้
คือไม่มีไฟฟ้าใช้เลย
ไม่ว่าโรงเรียนไม่มี
ไม่มีฮะไม่มีครับ
ไม่มีไฟฟ้าใช้นั่นแปลว่าเกิดอะไรขึ้นมันเป็นโลกที่เหลื่อมซ้อนอยู่ที่ไหนที่หัวหินซึ่งเราก็เห็นว่าหัวหินเจริญขนาดไหน
ครับ
ครับ
มันยี่สิบกว่าโลเองแต่พอ
เป็นโลกคู่ขนานหรือเปล่า
มันเป็น <laughs> เรียกว่าเคยคิดว่าเป็นเรื่องของอ่าเรียกว่าเรือนมายุราที่บอกว่าถูกมีหนังละครอยู่เรื่องหนึ่งคือยังมีคนที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้
ครับ ครับ อืม
ทีนี้เราก็เลยมานั่งศึกษากันว่าเราคงต้องลงมาศึกษาแล้วว่าเพราะอะไร
แล้วบ้านราชวิถีเข้าไปเยี่ยมเยียนหน้างานด้วยป่ะ
เกิดเกิดคำถาม
ครับ
ไปค่ะคือพี่สมเกียรติก็
คือ เราเราได้นัด
เรียกว่า รู้จัก
อ่ากลุ่ม
คุ้นเคยอยู่แล้วก็นัดกันไปค่ะ
ฮะกลุ่มบ้านราชวิถีเราก็นัด
ครับ
ทางนายกอบตผู้ใหญ่บ้านนะฮะทั้งสิบสองหมู่ส่ง
ครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ตัวแทนมาในการที่เราลงพื้นที่กันเนี่ยเพื่อให้ตัวแทนของนักศึกษาปปรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ได้พูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์ว่า
ครับ
อ่า ความเดือดร้อนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สามสิบ ปีที่ เอ่อ เขาต่อสู้มานะครับผ่านผู้ว่ามาหลาย
ยาวนาน
หลายท่านนะฮะ
ยาวนานมากค่ะ
ผ่านรัฐบาลมาหลายรัฐบาล
ครับ
ทำไมถึงไม่ ไม่สามารถจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้
อืม
ใช่ค่ะ
ปัญหาที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อ่า เรา เรา เราคนเมืองกรุงเนี่ย ลองไฟฟ้าดับสักวันเนี่ย เราก็รู้สึกอึดอัด
อืม
แต่ สามสิบ ปีที่ผ่านมาที่เขาไม่มีเนี่ยจะขนาดไหน
ครับ
อยู่กันยังไงอยู่กันยังไง
และทำไม ปัญหานี้ถึงมองข้าม
ค่ะ
ปัญหานี้ถึงไม่ได้แก้ไขนะครับ ก็สมัยหนึ่งในปี เอ่อ สี่เจ็ด สมัยท่านโภคินนะ เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
ตอนนั้นท่านแก้ปัญหาด้วยการให้โซลาร์เซลล์บ้านทุกหลัง
อ๋อหมายความว่าแก้ปัญหาการใช้คือให้มี
ก็อ่า
ให้แบบเป็น
โซลาร์เซลล์
ใช่ฮะ
ให้เป็น populism เลย คือ <laughs> provide
อ่า ให้ทุกหลังเลยนะฮะแต่ผ่านมาสิบเจ็ด
ค่ะ
ปีแล้วทุกอย่างมันก็เสื่อมโทรมไป
เสื่อมเสื่อมสภาพ
เสื่อมโทรมลงไปค่ะ
นะครับ เอ่อตามที่
ก็ค่ะ
เอ่อ พี่ เอ่อ นุชนะครับ พูดถึงว่ามีโรงเรียนนะฮะ ทั้งหมด สี่ แห่งนะฮะ
ครับ
มีวัดหนึ่งแห่ง อ่า สำนักสงฆ์อยู่
ครับ
เจ็ดแปด แห่งนะครับ
ครับ
นะครับ มีสถานีอนามัยนะฮะ สองแห่ง ล้วนแต่ไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้า
อืม
ค่ะ
เลยนะฮะ การต่อสู้ของเขาเนี่ยก็คือการรวมตัวกันขึ้นมาไปยื่นหนังสือที่ต่างๆหลายที่นะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
โดยเวลาเราเข้าไปพูดคุยเนี่ย ก็คำตอบของชาวบ้านคือพูดว่า อ่า ไฟฟ้าพร้อมจะปักเสาไหม พร้อมนะฮะ
พร้อมไฟฟ้าพร้อม
งบประมาณมีทุกอย่างนะฮะ รอ
มันเป็นครับ
พูดถึงขนาดว่าถ้า อ่า ทหารนะฮะ ที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อหมายความเป็นข้อจำกัดเรื่องของของ
ใช่ฮะ
ต้องต้องขออนุญาตเรียนเรื่องนี้นะคะ
เอ่อ กฎหมายหรือเปล่า
ที่พี่สมเกียรติเกริ่นมาเนี่ย
อ่าฮะ
คือเราก็ไปศึกษา
ครับ
เนื่องจากเราไปทำ in-depth interview กับชาวบ้าน
ครับครับ
สาม รอบนะคะ
ครับ สามรอบฮะ
เราลงไปสาม ครั้งนี่เราก็ได้ข้อมูลมากมายเลยว่า
อืม
โดยเฉพาะอบต.เองนะคะทางทางเขาก็ไปเชิญชาวบ้านเจ้าของพื้นที่มา
ครับ ครับครับ
ก็ได้พบว่าพอเรามาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์แล้วเนี่ยเราก็พบว่ามันเป็นเรื่องของการที่พื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ที่มีเจ้าของ มีเจ้าของคือไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเขาเองนะคะ
ครับ
คือการที่ชาวบ้านมาครอบครองสิทธิ์ตรงนี้
อืม
ปรากฏว่าที่ไฟฟ้าเข้ามาไม่ได้มันมีเหตุ มีเหตุว่าตรงนี้
หมายถึงเจ้าของพื้นที่ต้องเป็นผู้อนุญาต
เจ้าของพื้นที่เนี่ย <laughs> มีคนที่เขาเรียกว่าคือเดิมเนี่ยต้องอ้างไปถึงอดีตว่ามันมีพรบ เอ่อ มันมีพระราชบัญญัติเรื่องของเขตความปลอดภัยทางทหารเกิดขึ้น
อ๋อด้านความมั่นคง
ตั้งแต่สองสี่เจ็ดแปด เลยนะคะยาวนานมาก
ครับครับ
แต่ว่าฉะนั้นแต่คนที่เขาทยอยมาอยู่ตรงนี้เขาก็ค่อยทยอยเข้ามาเนี่ยเขาก็มาครอบครองที่ดินเนี่ยนะคะ โดยที่ใช้ ตรงนั้นยังไม่มีการกำหนดนะคะ ต่อมาเนี่ยประมาณปีสัก สองพันห้าร้อยสิบสองเนี่ย
สิบสอง ถูกต้อง
เกิดพระราชกฤษฎีกาที่กำหนดขอบเขต ขัณฑสีมาว่าตรงนี้เป็นที่ของทหารต้องทำซ้อมรบซ้อม
ครับ อ๋อ
ฝึก
ยุทธวิธีทั้งหลายเป็นเป็นเหมือนจุดที่เป็นเป็นจุดยุทธศาสตร์ทหาร
อืม
ตรงนี้ทั้งหมดไม่ใช่แค่ตรงบึงนครนะคะจริงๆมันมีทั้งแสนห้าหมื่นกว่าไร่นะคะ
อ้าว แล้วไอ้ไอ้ไอ้ตำแหน่งอื่นที่
ที่เขากรอบไว้นะคะ
ที่อยู่ในเขตนี้ก็ ก็มีไฟฟ้าใช้
ก็ถึงแปลกที่ว่าเขามีไฟฟ้าแต่ว่าบึงนครเป็นอะไรที่เป็นจุดที่ที่เรียกว่าอาภัพสุดหรือว่างั้นนะคะเป็นไข่แดง
มีหมดฮะ
เออ
ที่อาภัพก็คือว่าไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็คือเป็นจุดที่ที่ทหารใช้กรอบของพรกนี้ไว้นะคะ
ครับครับ
แล้วก็ทหารจริงๆเขามีเขาเรียกว่ากระบวนการของรัฐกับรัฐเองที่มันมีคอนฟลิกต์กันอยู่ก็คือว่า
อือๆอือ ๆ
รัฐเองทางกรมที่ดินเองนะคะ
ครับ
ทางกระทรวงมหาดไทยเองก็บอกว่าสั่งไป survey ซิว่า
ครับ
ใครที่มีการสอบสวนสิทธิ์เรื่องการครอบครองที่ดินต่างๆของของชาวบ้านตำบลบึงนครนะคะแล้วก็ต่อมาก็มีการคล้ายๆว่าพอพอพอสองห้าสิบสองมีพรกนี้มาปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ
การสอบสวนนี้ก็ต้องชะงักลงเขาเริ่มให้สอบสวนตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ดประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้มันก็จะมีการไล่มาว่าตั้งสองห้าสามเจ็ด สองห้าสามเก้าก็ขัดแย้งกันไปขัดแย้งกันมา
ครับ
นี่คือเราเล่าจากที่เอกสารแล้วก็ที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์เรียงระดับตามเหตุการณ์จริงที่เขาบันทึกไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายคือว่าถึงขนาดมีการร่วมประชุมกัน
อืม ๆ
แต่ว่าระหว่างนั้นมันมีอธิบดีกรมที่ดินนะคะแล้วก็มีนายทหารท่านหนึ่งที่มาจากทหารบกนะคะร่วมประชุมกันว่าจะให้มีการสำรวจรังวัดที่ดินแล้วก็จะได้ทำอะไรที่มันเป็นสิทธิ์ตามจริงให้ให้นสสามให้ให้ให้ครอบครองหนังสือหนังสือครอบครองสิทธิ์ทั้งหลายนะคะปรากฏว่ามันจะมีหนังสือมาจาก
อืม ครับ ครับ
ของค่ายธนรัตน์นะคะใช่ไหมคะพี่สมเกียรติค่ะ
ใช่ครับ
มีหนังสือตรงมาเลยค่ะว่าห้ามไม่ให้มีการสอบสวน
อืม
สิทธิ์หรือว่าสำรวจรังวัดที่ดินเป็นอันขาด
ครับ
เพราะตรงนี้ถ้าดูแล้วคือพระราชกฤษฎีกานั้นได้ครอบครองสิทธิ์ตรงนี้เป็นของทหารเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ ครับ
นะคะก็เป็นเรื่องที่ที่เราเองก็ทีนี้ถ้าทางชาวบ้านเองเขาก็ตกใจว่าเอ๊ะเขาอยู่มานี่คือเขาไม่สามารถแสดงสิทธิ์เลย
ครับ ครับ
นะคะ
อย่างพอทีมงานคณะ
ค่ะ
ของบ้านราชวิถีเนี่ยเข้าไปแล้ว มีการพูดคุยหรือว่า อ่า จะมีแนวทางในการแก้ไขของคณะยังไงบ้างไหมครับ?
ครับ ก็เรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยเราคุยกันใน ในบ้านของราชวิถีเนี่ยสิบกว่า
ค่ะ
ครับครับ
ท่านนะฮะ
ครับ ครับ
เราก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องเนี่ยก็ขนาด เอ่อ ผ่านผู้ว่ามาเป็นสิบท่าน
ครับ
ผ่านรัฐบาลมาไม่รู้กี่รัฐบาล
ครับ
แก้ไม่ได้แล้วเราจะทำเรื่องนี้เหรอ ใ
ค
ค่ะ
ช่ไหมฮะเพราะระยะเวลาที่เราศึกษานี่เก้าเดือน
รับครับ ครับ
แต่ก็มานั่งคุยกันบอกว่าถ้าเราเห็นปัญหาที่ชาวบ้านเดือดร้อนขนาดนี้เนี่ย
ครับ
แล้วเราหันหลังไปทำเรื่องที่ง่ายกว่าเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นอะไรที่ที่ขัดความรู้สึกเมื่อเราเรามาเห็นแล้วนะฮะ
ขาดความรู้สึก
นะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยวางแนวทางไว้ไว้สาม สามแนวทางคือหนึ่ง
ครับ
ระยะต้นนะฮะระยะกลางระยะยาว
ครับ
ระยะต้นก็คือเมื่อเราลงไปเห็นเนี่ย
อืม
ตามสถานีอบตสถานีสุขภาพอบ
ค่ะ
ครับ
ตแล้วก็โรงเรียนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ขาดแคลนเรื่องเรื่องสัญญาณสื่อสารนะฮะเขามีมีเสาไฟฟ้ามีเอ่อมีโทษเสาสัญญาณนะฮะแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยก็คุณก็ติดต่อลำบาก
ค่ะ
อ๋อ
ทำ
มาก
หมายความว่าไป
อะไรไม่ได้เลย
นะฮะ
ไปช่วยเหตุการณ์เฉพาะหน้าอุปกรณ์ที่จะ
อ่า
คือ
อำนวยความ
ใช่ฮะ
จะต้องบอกว่าโรงเรียนเนี่ย
สะดวก
ฮะ
ต้องเรียกว่าเขาขาดโอกาส
ครับ
เนื่องจากว่าเขาเอาตรงๆว่าเขาไม่มีเขาไม่รู้จักเมาส์ไม่รู้จักคอมพิวเตอร์ไม่รู้จัก
อ่าฮะ
อืม
อินเทอร์เน็ตเลย
อ๋อ ยี่สิบ กิโลเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิคะมันมีความ
<laughs>
conflict มันเขาเขาเรียกอะไรมีความ contrast
ครับ
กันอย่างอย่างอย่างน่าน่าน่าทึ่งน่าน่าน่าตกใจว่า
ครับ ครับ
โรงเรียนพวกนี้เขาบอกว่าเขาขาดโอกาสนะเขาไม่มีไฟฟ้าใช้
อืม อือ ๆ
คือมันก็เป็นไฟฟ้าซึ่งไม่สามารถที่จะทำให้เอ่อเรียกว่ากำลังไฟฟ้าไม่พอเพราะบางที
คือเขามีเครื่องปั่นไฟ
โซลาร์เซลล์ค่ะ
อ๋อใช้เครื่อง
นะฮะแล้วก็มีโซลา
ต้องใช้
ปั่นไฟ
ร์ไซล์อ่า
น้ำมันถ้าเครื่องปั่นไฟก็ต้อง
โซล่าร์
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่เสถียรนะฮะมันจะทำให้พังได้ง่ายนะฮะ
ซื้อน้ำมันมามาใช้ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อืมอือ ๆ
นะเราก็เลยอ่าครั้งแรกที่ลงไปเนี่ยเราเห็นปุ๊บ
นี่หมายความว่าเป็นโครงการแก้ปัญหาระยะระยะ
อ่าอ่าระยะ
ระยะสั้นระยะ
แรก
สั้นก่อนเราก็เอา
สั้น
ครับ
เราเตอร์เนี่ยนะฮะ
เราเตอร์
ครับ
นะตัวที่ช่วยกระจายอ่าสัญญาณเนี่ยเอา
ครับ
ค่ะค่ะ
ไปมอบให้โรงเรียนให้วัดให้สถานีอนามัยเนี่ย
อืม ครับ
นะสามสิบ สามสิบตัว
ครับ
สามสิบตัวก่อน
นะฮะ ส่วนระยะที่สองเนี่ยนะฮะเราก็เราโชคดีที่ในคณะนักศึกษาบ้านราชวิถีเราเนี่ยมีท่านโกมลบัวเกตนะฮะรอง
ครับ
รองอธิบดีค่ะ
อธิบดี นะฮะของกรมพลังงาน
กรม อ๋อ กรมพลังงาน โอ้เลยโชคดีเลย
ทดแทนอ่าฮะ
ค่ะ
ก็เลยท่านก็บอกว่ามีช่องทางที่จะช่วยก็คือ
พลังงานทดแทนค่ะค่ะค่ะ
<laughs> ครับ
ว่า
ค่ะ
เดี๋ยวให้ทำเรื่องนะฮะขอเอ่อเงินกองทุนพลังงานทดแทน
ครับ ครับครับ
ค่ะ
มานะฮะซึ่งตอนเมื่อเช้าเนี่ยก่อนจะมาร่วมรายการเนี่ยผมก็เช็คกับท่านทางท่านปลัดจังหวัดประจวบนะฮะ
ข่าวดี <laughs> ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ท่านก็ตอบบอกว่าตัวเนี่ยเรื่องเนี่ยของตำบลบึงนครเนี่ยได้สองตัวได้เข้าไปละนะฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเตรียมจะอนุมัติแล้วก็คือตัวหนึ่งโรงเรียนบ้านห้วยไคร้นะฮะได้
ครับ ครับ
ค่ะ
งบประมาณประมาณสามล้านกว่าบาทและอีกตัวหนึ่งคือกศนบึงนคร
อืม
ค่ะ
ได้อีกประมาณล้านกว่าบาทนะฮะ
อืม
นี่คือระยะกลาง
ระยะกลาง ระยะกลางในระยะเวลานานขนาดไหน
ส่วน จากที่เราทำเรื่องเนี่ยก็ประมาณสักเรายื่นเดือนประมาณมีนา
เอ่อเรายื่นไปมีนาคมค่ะ
มีนาของปีนี้
มีนาคม
ถือว่าเร็วนะคะ
ใช่ไหมครับ
อ่ากรกฎาเนี่ยจะได้นะฮะ
ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าเร็ว
นะก็
ค่ะ
ส่วนระยะที่สามระยะยาวเนี่ยนะครับ
ครับ
เราได้รวบรวมเอกสารทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องเก่าๆที่ทางอบตได้ทำไว้
ครับ
ลายเซ็นชาวบ้านความเดือดร้อนเนี่ยจำนวนนับประมาณ
ครับ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
เยอะมากครับเป็นเป็นหลายร้อยนะฮะจำนวน
เป็นเป็นหลายร้อยค่ะ
ครับครับ
ชาวบ้านที่ลงชื่อมาเนี่ย
เพราะว่าชาวบ้านจริงๆเนี่ยมีอยู่ ห้าพัน ครัวเรือน ห้าพันคนใน
<coughs> ใช่
สามพันครัวเรือน
ห้าพันคน
อ่าฮะ
ค่ะเยอะมากค่ะค่ะ
เราก็รวบรวมเนี่ยแล้วก็ติดต่อไปที่สภาผู้แทนราษฎรนะฮะ
ครับ
โดยยื่นกับกรรมาธิการ กฎหมายยุติธรรม
กรรมการกฎหมาย
และสิทธิมนุษยชน
ยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
อ๋อครับ
นะท่านสสชัยยันนะฮะ
ค่ะค่ะ ท่านสสชัยยันค่ะ
ครับ
เป็นรองประธานผู้ไปรับเรื่องนะเราไปยื่น
ครับ
ค่ะ
ที่สภา
ครับ
นะฮะ เพื่อเราหวังว่าเรื่องนี้เนี่ย เข้าสู่กระบวนการของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
หรือกรรมาธิการเนี่ยจะได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาไว้บนโต๊ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้หารือกันนะฮะได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
อืมอืม
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ ปัญหาที่ชาวบ้านมีความรู้สึกว่า ทหารไม่ให้เข้า ไม่ให้ปักไฟฟ้าแต่จริงๆผมไม่ได้มองทหารในพื้นที่นะฮะ
อืม
นะเพราะว่าผมคิดว่าในพื้นที่เนี่ย ไม่ได้มีอำนาจนะฮะ
ค่ะ
เวลาจะทำอะไรในพื้นที่เนี่ย หน่วยงานก็ต้องผ่าน มณฑลจังหวัดเพชรบุรีจากค่ายธนรัฐ
ครับ
ค่ะ
มณฑลจังหวัดเพชรบุรีไป ทบ
ครับ ครับ
หรือกระทรวงกลาโหม
ครับ
นะผมว่าเป็นเรื่อง อำนาจหรือของผู้บริหารของระดับสูงนะ
ครับ
ในการตัดสินใจเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราเลยมีความเห็นว่าควรให้สภาผู้แทนราษฎรนะฮะเป็นผู้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมา
อืมอืม ให้อยู่เป็นเวทีของสภา
อ่ามันอาจจะต้อง
ที่จะเชิญหลายหน่วยงานมานั่ง
อาจจะคือคือ
ใช่ครับ
คุยกัน
คือมองว่ามันมันเป็น
ใช่ครับมามาดูว่าปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไร
ค่ะคือประเด็นใหญ่มากขนาดนี้ค่ะ
จะต้องแก้กฎหมายไหม หรือ ใน ในความดูแลเนี่ยที่บอก บอกว่าในพื้นที่สองอำเภอเนี่ย
ค่ะ
ต้องการใช้เป็นที่ในการฝึกนะฮะ
อืม
ในในของของกองทัพเนี่ย
ครับ
วันนี้เนี่ยสองอำเภอนี่ห้าแสนกว่าไร่
โอ้ เยอะนะครับ
เฉพาะตำบลเดียวแสนห้าหมื่นไร่
ครับ
ผมถามว่ามันใช้ทั้งหมดหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ครับ
มันได้ใช้ทั้งหมดไหม <laughs> ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ย แล้วชาวบ้านเดือดร้อนยาวนานถึงสามสิบปีเนี่ยควรจะหยิบเรื่องนี้มาแก้ไขไหม
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ถ้าไม่ใช้เนี่ยมันจะหาวิธีแก้ไขยังไงให้ชาวบ้านเนี่ยเขาได้
คือ
ถนนมีแล้วนะฮะ
ครับ
นะคมนาคมเข้าไปอนุญาตนะมีฮะ
ถนนดีถนนดีไหมครับ
ถนนก็ก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าอ่าแต่ว่าอนุญาตให้สร้าง
ไม่ดีมากค่ะค่อนข้างใช้ได้แต่ไม่ถึงกับดี
บ้านเลขที่มีทั้งหมดนะฮะ
อ๋อ บ้านเป็นที่
อ่ามหาดไทยให้สร้างอบต
อืม
นะฮะโรงเรียนกระทรวงศึกษาก็สนับสนุน
อ๋อ
ทุกอย่างเข้าไปหมดเหลือไฟฟ้าอย่างเดียว
คือมี
คือ
เอ่อ สถานที่ของหน่วยงานสังกัดรัฐก็มีหลายที่
ทั้งอ่ามีเกือบทุกแห่งอ่าฮะ
ต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้นะคะท่านดรคะ อ่ามันมีจริงๆมันเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องก็คือว่าการที่เขาเนี่ยไม่สามารถใช้ไฟได้นะคะ
ครับ
คือเหมือนที่พี่สมเกียรติเรียนนะคะว่าไฟฟ้าเองเนี่ยพร้อมงบประมาณพร้อมที่จะปักเสาลากสาย
ครับ
ครับ
มานะคะ
ครับ
แต่ว่าทำหนังสือถามไปที่ทหารบก
ครับ
ก็พบที่กลาโหมก็พบว่าห้ามใช้เนื่องจากว่าอ้างถึงพรก
อืม
เขตปลอดภัยทางทหารนะคะ
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบสองที่เหมือนที่เรียนเมื่อสักครู่นะคะทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าทหารเองเนี่ยมีการออกเขาเรียกว่าอะไรคะข้อเสนอมาเหมือนกันนะคะว่า
ครับ
ถ้า ชาวบ้านเนี่ยนะคะจะขอเข้ามา
อืม
ใช้ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
จะต้องมา เช่าพื้นที่ของกรมธนารักษ์ก่อน เนื่องจากว่าได้มีการออก
อืม อ๋อ เจ้า เจ้า เจ้าของพื้นที่แท้จริงก็คือกรม
กรม
กรม
ธนารักษ์
ธนารักษ์
ธนารักษ์เพราะว่าเป็นที่
เป็นที่ราชพัสดุ
ที่ราชพัสดุฮะ
ราชพัสดุ เนื่องจากมีการกรอบไปแล้วว่าเป็นที่ราชพัสดุเมื่อไปมีปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อืม ครับ ครับ
นี่เองค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเข้ามาเนี่ยต้องไปพูดง่ายคือถ้าเคยครอบครองมาก็สละสิทธิ์นั้นซะ
อ๋อ
แล้วก็มาเช่าที่แสดงตัวว่าเป็นมาเช่าที่ของกรมธนารักษ์
อืมๆอ๋อ ครับ
และถึงจะมีการเรียกว่ายื่นหมูยื่นแมวกันว่า
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ชาวบ้านบอกนี่คือการปฏิเสธ เพราะตัวเขาก็คงไม่สละสิทธิ์ที่เขาเคยครอบครองพื้นที่
อ๋อ ครับ
มีมีเอกสารสิทธิ์ด้วยบางคนก็มีแล้วนะคะว่าเขาต้องสละสิทธิ์ทุกอย่างแล้วเขาต้องมาเช่าที่ของกรมธนารักษ์
ครับครับ อืมๆ อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งเรากำลังจะมองว่ามีมีคำถามแล้วกันนะคะว่า
ครับ
ทางทางนักศึกษาเราก็มองกันว่า อย่างนี้แปลว่าเราต้องมาดูว่ากฎหมายที่เขาออกมาทีละออกมาเอ่อเรียกว่าออกออกก่อนนะคะสองพศสองสี่เจ็ดแปด
ครับ
แล้วก็มีพระราชกฤษฎีกาสองห้าหนึ่งสองเนี่ยจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์หรือไม่ที่บอกว่ารัฐจะต้องจัดสรรสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนี่ยให้ครบถ้วนเสมอหน้ากัน
อืม
ที่พี่สมเกียรติได้นำเรียนว่าเราได้นำเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการของรัฐสภา
อ๋อ อย่างนี้ทีม ทีมของบ้านราชวิถีก็
เพื่อที่จะได้ไปดูเรื่องกฎหมายตรงนี้ด้วย
ก็ต้องมีฝ่ายด้านกฎหมายด้วยเปล่า
เราก็ศึกษากันศึกษากันอยู่ค่ะแต่แต่ไม่มีเราไม่มีนักกฎหมายที่ชัดเจนนะคะแต่ว่าเราก็ดูเรื่องนี้กันว่าเรื่องนี้ต้องไปให้ทางสภาเราคิดว่ากรรมาธิการชุดนี้ชุดชุด
อ๋อครับครับ ครับครับ ครับ
ชุดของ
กฎหมายยุติธรรมและก็สิทธิมนุษยชน
ยุติธรรมกฎหมายแล้วก็สิทธิมนุษยชน Human Rights เนี่ย
ครับ
จะไปศึกษาเรื่องนี้ให้อย่างลึกซึ้งแค่ไหน
อืมอืม ๆครับ
เอาขึ้นโต๊ะเข้าไปในรัฐสภาจะ
ครับ
ครับ
ที่พี่สมเกียรติเรียนว่าน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด
ครับครับ
และจะได้มานั่งคุยกันว่า คุยกัน สามสี่ ปาร์ตี้เลยนะคะเช่นกรมธนารักษ์เอ่ยนะคะทหารไฟฟ้าหรือว่าทางจังหวัด
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ของประจวบเนี่ย
อืม
ว่าพื้นที่ไหนที่ควรที่จะจัดสรร ให้กับประชาชนและพื้นที่ไหน
อ๋ออาจจะไม่ใช่พื้นที่บึงนครที่เดียวอาจจะมี
หมายหมายความว่าตรงนี้ที่
ถ้าเป็นเป็นภาพองค์รวมหรือเปล่า
ผมผมว่าทั่วประเทศเนี่ยมีปัญหาลักษณะอย่าง
ตรงนี้ค่ะทั่วประเทศด้วยค่ะ
ครับ
นี้เยอะมาก
ค่ะลักษณะเดียวกัน
ครับ
นะครับ เยอะมากนะฮะ
ค่ะ แต่ตรงนี้ก็ต้องดูว่าเอ๊ะแล้วตรงไหนที่จะใช้ฝึกสอบฝึกซ้อมหรือจะใช้เป็นยุทธศาสตร์ของท่านทั้งหลายที่เป็นทหารนะ
อืมๆ ครับ ครับ
กับการที่จะให้ราษฎรเนี่ยมันมันน่าจะแบ่งสรรกันด้วยได้
ครับ ครับครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม ก็เรียกว่า เป็นประเด็นที่ challenge เนี่ยท้าทาย
ครับ
ค่อนข้างค่อนข้าง
<laughs> แต่ว่า
<laughs>
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ว่าเมื่อเข้ามาสู่หลักสูตรแล้วก็แต่ละท่านก็มาจากหลากหลาย แล้วก็มาอยู่ในบ้านราชวิถี ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ว่า อ่า อย่างน้อยก็เสนอแนวทางทางการแก้ปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำ โดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
การแบบเรื่องของไฟฟ้าได้
ค่ะค่ะ
แต่น้ำประปาไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
อ่า
มีค่ะ
ก
คือคือประปาก็คือจริงๆก็ไม่มีประปาแต่ว่าเขาทำกันเอง
็ เขา
อ๋อ
เขาใช้ประปาผิวดินนะฮะใช้เครื่องสูบน้ำอะไรเพราะว่าไม่มีเมื่อไม่มีไฟฟ้าก็ต้อง
ค่ะ ประปาผิวดินค่ะ
ครับ
ใช้เป็นระบบอ่าปั๊มเครื่อง
คือ
เป็นเป็นน้ำบาดาลหรือเป็นน้ำอะไรครับ
เครื่องเครื่อง
น้ำน้ำน้ำบัดถือว่าเป็นน้ำเจาะจากจาก
เอ่อเป็นน้ำ คือคือคือทาง
เขาเรียกผิวดินนะคะ
บึงนครเนี่ยใกล้กับเขื่อนปราณบุรีฮะ
ก็
นะฮะ
อ๋อ
เป็นน้ำจากเขื่อนใช่
อ่า
ก็เลยสะดวกในเรื่องของ
ไหมคะค่ะ
อ่าใช่
น้ำ
เขาจะไม่เดือดร้อนเรื่องน้ำเท่าไฟอ่ะ
ฮะ
ครับ
อ่า
เพราะว่าไฟเนี่ย คือคือพูดได้ว่าชาวบ้านที่มานั่งเล่าให้ฟังเนี่ยบางครั้งเราฟังเราก็สะท้อนใจว่า
ครับ
แม้กระทั่งคนป่วยติดเตียงค่ะจะใช้ออกซิเจน
นะฮะ
อืม
เพื่อที่จะช่วยเยียวยาชีวิต
ครับ
ก็ไม่ได้เพราะไม่มีไฟฟ้าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหมายความว่า
ครับอืม
หรือ
ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วัคซีนอย่างเงี้ยต้องไปฝาก
ครับ
สถานีอนามัยใกล้เคียงอะไรเงี้ย
พวก เซรุ่ม
อ๋อ
ค่ะเซรุ่มต่างๆค่ะ
เซรุ่มวัคซีนเนี่ย นะฮะเพราะว่าไม่ไม่แน่ใจใน
คุณภาพ
อ่าใน
คือจะต้องความเย็นจะ
ของไฟของไฟ
เพื่อความ
ต้องเพียง
ใช่
เพื่อความเย็นอ่า
พอในการเก็บ
เพราะว่าบางทีพวกโซลาร์เซลล์เองก็ไม่ได้มีกำลัง
ใช่ฮะ
อืม
บางทีฝนตกบ้างอะไรบ้างอากาศไม่ไม่
ใช่ฮะ
อืม
สม่ำเสมอเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าตรงเนี้ย เราก็ได้รับข้อเรียกว่าข้อข้อ ความยากลำบากในการใช้ชีวิตก็ก็เลยมานั่งดูกันว่าเราจะขจัดปัดเป่ายังไงบ้าง
ครับ อืม อย่างน้อยก็ตอนนี้ก็เป็นโจทย์ข้อหนึ่งที่ว่า
ค่ะค่ะ
ช่วยในการแก้ไขปัญหาของของประเทศ
บรรเทาเบาบางให้ไปบ้างค่ะ
ซึ่ง คือถ้าประเทศเนี่ยถ้ามีการร่วมกันแต่ละกลุ่มมันช่วยกันมาเสนอแนะมาช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เบรมแล้วก็มาร่วมกัน ติ๊งแตงคิดเนี่ยผมคิดว่ายังไงปัญหาต่างๆก็อนาคตคงคลี่คลายได้
ค่ะ
เสียดายกำลังคุยสนุกเวลาถูกขโมยหมดแล้ว
ครับ
ไม่ทราบ ทาง ทั้งสองท่านจะฝากถึงท่านผู้ชมคนละครึ่งนาทีเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับ
พี่
พี่
เชิญเชิญ
สมเกียรติ
ก่อนพี่ก่อน
ก่อนเลยครับ
เชิญไหมคะ
ครับ
พี่ก่อน
ค่ะก็จริงๆก็คืออยากจะบอกว่า ความเหลื่อมล้ำในสังคมมีอยู่หลากหลายนะคะทั้งทั้งทางด้านเอ่อเรียกว่าทางกายภาพทาง geographic geography นะคะเรื่องของกายภาพเรื่องภูมิศาสตร์แล้วก็เรื่องของเรียกว่าสถาบันคือ institution ก็คือหมายความว่าเรื่องการที่เรา หมายความว่าเราเกิดมามันไม่คนเรามันไม่ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะอาจารย์ป่วยอิงภากรเคยกล่าวไว้ว่าคนเราเกิดมาเนี่ย สมองร่างกายก็ไม่เสมอกันอยู่แล้วนะคะไม่เสมอหน้ากันอยู่แล้วนะคะไม่เท่าเทียมกันเนี่ย รัฐมีหน้าที่ที่จะขจัดปัดเป่าให้เขาเกิดความเท่าเทียม ขจัดความเหลื่อมล้ำที่เขาเกิดที่เขาได้รับนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเชิงสถาบันเองเนี่ยการปกครองของชนชั้นนำในสังคมเนี่ยก็ต้องไปออกกฎหมายนะคะไปออกระเบียบไปออกกฎเกณฑ์อะไรก็ตามที่จะช่วย ลดช่องว่างของความเหลื่อมล้ำของคนเนี่ยนะคะ
ครับ
พวกเราเองก็ถือว่าเป็นแค่เฟืองฟันเฟืองเล็กๆนะคะที่จะพยายามที่จะช่วย ดูแลได้เท่าที่จะเราจะมีแรงที่เราจะช่วยผลักดันนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ขอเชิญครับ
ครับ ก็อยากจะฝากนะครับผู้บริหารบ้านเมืองนะครับนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มีคนที่เดือดร้อนลักษณะบึงนครเนี่ยเฉพาะบึงนครเนี่ย ห้าพัน คนแล้วก็มีลักษณะอย่างนี้อีกทั่วประเทศ ก็อยากจะฝากผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะฮะนะฮะเพราะว่าแต่ละท่าน นะฮะหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยแต่ละท่านคือท่านอาสาเข้ามานะฮะแล้ววันนี้ท่านก็ได้รับรู้ถึงปัญหา
ค่ะ
ความเดือดร้อนของประชาชนชาวบึงนครเนี่ยสามสิบปีก็ยังไม่ได้แก้ไข นะฮะถ้าไม่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปนะฮะ นะในวันที่ท่านอาสานะฮะเดินหาเสียงกันนะฮะ อาสาเข้ามารับใช้บ้านเมืองปัญหาเกิดขึ้นอยู่ ก็อยากให้ท่านช่วยหยิบเรื่องนี้มาช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งของรายการคิดดีสังคมดี เป็นผล งานของนักศึกษาปปรยี่สิบสี่นะครับของสถาบันพระปกเกล้าเมื่อเข้ามาศึกษาแล้วก็มา ระดมสมอง มองถึงจุดอะไรที่เป็นปัญหาสังคมที่จะเข้าไปแก้ไขวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส แต่ดีกับร่างกายด้วย เลยต้องดูกันให้ละเอียด เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ สะอาดใสแบบ Smart Micro Filter เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์